ครับ สวัสดีครับ ผมผู้บริหารศูนย์ อานนท์ สมหวัง บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขายโสธรนะครับ วันนี้จะมารีวิว รายได้ตัวแทน ผู้บริหารหน่วยผู้บริหารศูนย์ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ ครับเริ่มจาก ตัวแทนฝึกหัดนะครับที่เข้าใหม่ๆนะครับ เราเรียกว่าตัวแทนฝึกหัดนะครับ โดยการสมัครเป็นตัวแทนกับคนที่ชวนเราเข้ามานะครับ เพราะว่า คนที่ชวนเราเข้ามาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะครับ ให้มีรายได้นะครับ เป็นที่ปรึกษาให้นะครับ ครับเริ่มแรกนะครับ รายได้จากการขายประกันชีวิตตัวแทน ขายเองนะครับ ขายเองคอมมิชชั่นอยู่ที่ 1% ถึง 40% นะครับ 1% ถึง 40% นะครับ เป็นคอมมิชชั่นหรือบำเหน็จนะครับ จากการขาย จากการชวนคนออมเงินนะครับ ชวนคนออมเงินนะครับ 1-40% ของเบี้ยประกันนะครับ อันนี้คือรายได้ตัวแทนนะครับ ตัวแทน นะครับ เมื่อท่าน มี รายได้นะครับ รายได้จากการขายนะครับ คอมมิชชั่นครบ 20,000 บาทนะครับ ครบ 20,000 บาท พร้อมกับสอบได้รับใบอนุญาต จากคปภ.นะครับ กระทรวงการคลังนั่นแหละครับ มีใบอนุญาตแล้วก็ มีคอมมิชชั่น มีรายได้เข้ากระเป๋าแล้ว 20,000 บาทนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสร้างทีมนะครับ สร้างทีม ท่านก็จะเป็นผู้บริหารหน่วยนะครับ เป็นผู้บริหารหน่วย สามารถที่จะสร้างตท.หรือตัวแทนนะครับ ตัวแทน ตท.ย่อมาจากตัวแทนนะครับ ชวนเพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อน ชวนญาติพี่น้อง คนที่เรารักนั่นแหละครับ ที่อยากให้เขามีรายได้นะครับ เข้ามาร่วม ทีมกับเรานะครับ แล้วเราก็ช่วยเหลือทีมงานนะครับ ตัวแทนของเรา ให้มีรายได้นะครับ ให้มีรายได้ นะครับ 1 คน 2 คน 3 คน 4 คนก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ทีมใหญ่ก็จะมีคอมมิชชั่นเยอะนะครับ มาดูครับ เราขายเองได้ 40% ของเบี้ยประกันนะครับ 1-40% นะครับ บางแบบก็ 30 35 บางแบบก็ 40 นะครับ แล้วแต่แบบประกันนะครับ ถ้าเรามีทีมนะครับ ถ้าเรามีทีมนะครับ ทีมงานในรูปแบบนี้นะครับ เราเป็นผู้บริหารหน่วยมีทีมงานตัวแทน4 คน 5 คน หรือ 5 คน 10 คนก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ถ้าคอมมิชชั่นนะครับ คอมมิชชั่น รวมทีมนะครับ คอมมิชชั่นรวมทีม ยกตัวอย่างเราขายเองนะครับ ได้ คอมมิชชั่น 10,000นะครับ ถ้า 10 คนก็ 100,000นะครับ มาดู ถ้าคอมมิชชั่นรวมทีมนะครับ คอมมิชชั่นรวมทีม ตามแผนการตลาดของ แผนการขายรายได้ของผู้บริหารหน่วยนะครับ ถ้าคอมมิชชั่นรวมทีม 5,000 นะครับ 5,000 บริษัท จะให้ค่าตอบแทนนะครับ ค่าช่วยเหลือทีมนั่นแหละครับเขาเรียกว่าค่าบริหารหน่วย 25% นะครับ 25% ของคอมทั้งทีม คือ ถ้าคอมทั้งทีม 5,000 ก็ได้ 25% ก็คือ ได้เงินเพิ่มมาเป็นค่าช่วยเหลือทีมงาน 1,250 บาท นะครับ ถ้าเดือนใดนะครับ เพราะว่าไทยประกันจะปิดยอดทุกสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนปุ๊บ บริษัทก็จะนับคะแนนให้นะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะรันคะแนนให้ว่า คะแนนของเรานี่รวมทีมนี่ทีมของเรามีกี่คนนะครับนี่ในนี้ ตัวเราเองกับตัวแทนของเราในทีมงานของเรานี่ ต่างคนต่างขายต่างคนต่างมีรายได้ แต่เราเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือนะครับ ถ้าอยู่ใน เดือนนั้นนะครับ มีคอมมิชชั่นรวมทีมนะครับ คะแนนนะครับ คะแนนรวมทีม 10,000 นะครับ 10,000 ก็จะได้ 30% นะครับ ก็คือ 3,000 บาทนะครับ 20,000 ได้ 35% คือ 7,000 บาท 35,000 บาทขึ้นไปนะครับ 35,000 บาทขึ้นไป หรือ 35,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ คือคอมมิชชั่นรวมทีม ผู้บริหารหน่วยก็จะได้รับค่าช่วยเหลือทีมงาน เรียกว่าค่าบริหารหน่วย 40% นะครับ 40% ก็ 14,000 นะครับ 14,000 นะครับ นี่คือรายได้ของผู้บริหารหน่วยครับ รายได้ผู้บริหารหน่วย นะครับ ซึ่ง คะแนนก็จะถูก นับคะแนนสิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนนะครับ ส่วนเงินบริหารหน่วย เงินช่วยเหลือทีมงานนะครับ นี่นะครับที่เราช่วยเหลือทีมงานเนี่ย หนึ่งเราขายเองก็ช่วยตัวแทนในสังกัดของเรา นะครับ ให้เขามีรายได้นะครับ เขาเรียกว่า ค่าบริหารทีมนะครับ ค่าบริหารทีมตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะโอนเข้ามาในบัญชีของเราในวัน ที่ 9 นะครับ ของเดือนถัดไปนะครับ บางวันก็วันที่ 6 นะครับ 6 ถึง 9 นี่แหละครับ ของเดือนถัดไป นะครับ อันนี้คือรายได้ ขั้นแรกเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือ ผู้บริหารหน่วยนะครับ คือ ขายเองนะครับขายเองได้ 1-40% คอมมิชชั่น สร้างทีมนะครับสร้างทีมแล้วก็บริหารทีมงานช่วยเหลือทีมงานได้ค่าช่วยเหลือ ตามล็อกนี้แหละครับตามล็อกนี้นะครับ นี่นะครับตามล็อกนี้ บำเหน็จรวมทีม ทั้งทีมนะครับคอมมิชชั่นรวมทีมทั้งทีมโดยนับคะแนนนะครับไม่ได้ไปแบ่งเงินกับทีมงานนะครับ ตัวอย่าง นี่ตามแผนตัวนี้เลยครับ 5,000 ได้ 25% 10,000 30% 20,000 35% 35,000 บาทขึ้นไป 40% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมเรา มีคนเยอะนะครับคนเยอะ ยกตัวอย่างถ้าทีมเรามี5คน5คน6กับเราอย่างนี้เนาะ ได้คอมมิชชั่นคนละหมื่นอย่างเงี้ยคนละหมื่นก็ 60,000 นะครับ 60,000 ก็ อยู่ในล็อกนี้ครับเกิน 35,000 นี่ก็คิด 40% 40% ของ 60,000 ก็ 4 6 24 ก็ได้ค่าบริหารทีม ในตำแหน่งผู้บริหารหน่วยก็ 24,000 บาทอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ก้าวต่อไปครับ ความก้าวหน้าขั้นที่2ขั้นที่2นะครับ ขั้นต่อไปก็คือถ้าคอมมิชชั่นรวมทีมของเรานะครับ รวมทีมนะครับนี่ คอมมิชชั่นรวมทีม ตัวเราเองเป็นหน่วยเป็นผู้บริหารหน่วยแล้วก็ตัวแทนของเรานะครับ ถ้าถึง 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาท บริษัทจะเลื่อนตำแหน่งให้เราขึ้นเป็นผู้บริหารศูนย์ เนี่ยขึ้นเป็นผู้บริหารศูนย์นะครับ เลื่อนให้เป็นผู้บริหารศูนย์ ผู้บริหารศูนย์ก็จะ มี หน่วยนะครับ ต่อไปพวกตัวแทนของเรานี่นะใช่ไหมครับถ้าเขา มี คอมมิชชั่นถึง 20,000 เขาจะเลื่อนเป็นผู้บริหารหน่วยแล้วเขาก็จะไปแยกทีมออกนะครับแต่ละหน่วยก็จะมีตัวแทน ในสังกัดของตนเอง4คน5คนไม่จำกัดนะครับไม่จำกัด คนไหนมีความสามารถเยอะทีมงานเยอะโตเร็ว มียอด บริหารดี มียอดขายยอดปิดเชสได้เยอะนะครับคอมมิชชั่นก็จะเยอะตามนะครับ ผู้บริหารศูนย์ก็จะมีหน่วยในสังกัดนะครับ นี่นะครับก็จะมี ศูนย์ผู้บริหารศูนย์ก็มีหน่วยหน่วยก็จะมีตัวแทนนะครับ เนี่ยตามโครงสร้างนี้แหละครับตามโครงสร้างนี้ นะครับตามโครงสร้างนี้ นะครับ ทีนี้ผู้บริหารศูนย์ได้ค่าตอบแทนยังไงนะครับมาดูครับผู้บริหารศูนย์ ค่าบริหารศูนย์นะครับ บริษัทก็จะปิดยอดนะครับปิดยอดทุกสิ้นเดือน ทุกสิ้นเดือนนะครับ ทุกสิ้นเดือนก็จะ มาดูในโครงสร้างนี้ครับในล็อกนี้นะครับ คอมมิชชั่นรวมทีมทั้งศูนย์นะครับทั้งศูนย์ 15,000 บาท 15,000 บาทนะครับรวมทีมนะครับทุกคนในทีมเนี่ยตัวแทนหน่วยแล้วก็ศูนย์รวมทั้งตัวเองด้วยเนี่ยนะครับ ถ้า 15,000 บาทผู้บริหารศูนย์จะได้ค่าบริหารศูนย์นะครับ 15% เป็นเงินค่าบริหารทีมนั่นแหละครับ 2,250 บาท นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า 30,000 นี่ให้ 20% นะครับ คือ 6,000 บาทนะครับ ถ้า 60,000 นี่ก็ให้ 25% คือ 15,000 บาทนะครับ 120,000 บาทขึ้นไป นะครับผู้บริหารศูนย์ก็จะรับค่าบริหารค่าช่วยเหลือทีมนั่นแหละครับ 30% คือ 36,000 บาทนะครับ โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือ ค่าบริหารศูนย์นะครับซึ่ง ผู้บริหารศูนย์ ค่าบริหารศูนย์ก็จะโอนเข้าในวันที่6หรือวันที่9นี่ครับประมาณนี้ นะครับของเดือนถัดไปเหมือนกันเหมือนกับผู้บริหารหน่วยขณะเดียวกัน ผู้บริหารศูนย์ ก็ยังดำรงตำแหน่ง เป็นผู้บริหารหน่วยตรงเขาเรียกว่าหน่วยตรงเนาะหน่วยตรงนะครับ หน่วยตรง ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นหน่วยตรงด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้บริหารศูนย์ก็จะ มีค่าบริหารศูนย์แล้วก็ค่าบริหารหน่วยด้วยนะครับ คือได้กิน2ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าขายเองนะครับขายเองก็จะได้คอมมิชชั่น 1-40% เหมือนกัน แล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังเป็นผู้บริหารหน่วยและก็ผู้บริหารศูนย์ด้วยนะครับก็จะได้กิน2ตำแหน่ง คือ ตำแหน่งของผู้บริหาร หน่วยและก็ผู้บริหารศูนย์นะครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับรายได้อื่นๆในระดับผู้บริหารศูนย์ก็จะมี ค่าแยกหน่วยนะครับ คือสร้างหน่วยครับสร้างหน่วยสร้างตัวแทนปั้นตัวแทนช่วยเหลือตัวแทนให้ขึ้นมาเป็นหน่วยนะครับจะได้หน่วยละ 2,000 สร้างศูนย์ มี หน่วยในแยกออกเป็นศูนย์ ก็จะได้ศูนย์ละ 4,000 นะครับแล้วก็มีโบนัส รายปีนะครับสิ้นปี โบนัสสิ้นปีนะครับก็จะมีให้นะครับเขาเรียกว่าเป็นโบนัสสิ้นปี นะครับโบนัสสิ้นปี นะครับโบนัสสิ้นปีก็จะ คิดเป็น ถ้า 150,000นะครับในปีนั้นมีคอมมิชชั่นรวมได้ 150,000ก็จะได้โบนัสปี 4% นะครับ 300,000 ก็ได้ 5% 600,000 ก็จะได้ 6% นะครับ 6% อันโบนัสปีนะครับ ส่วนรายได้อื่นๆนะครับ ก็จะมีค่า เก็บเบี้ยปีต่อไปนะครับ ค่าเก็บเบี้ยต่อไปเรียกว่าค่าพาหนะนะครับ อันนี้คือรายได้ของ ตัวแทนของ ผู้บริหารหน่วยผู้บริหารศูนย์นะครับ โอเคนะครับ ครับสำหรับคนที่สนใจ รายได้ อาชีพมหัศจรรย์ตัวแทนไทยประกันชีวิตนะครับ ก็ โทรมาหาผมเลยครับ ผู้บริหารศูนย์อานนท์สมหวังสาขายโสธร เบอร์โทรนะครับ เบอร์มือถือ 0956017913 นะครับ 0956017913 นะครับ อันนี้นะครับเบอร์โทรนะครับ 0956017913 อาจารย์อานนท์สมหวังนะครับ อาจารย์อานนท์สมหวังนะครับ สำหรับคลิป คน ที่สนใจอยากจะมีเงินล้านนะครับ ต้องไปดูแผนบริหารธุรกิจพิชิตเงินล้านนะครับ ที่ผม ออกให้คลิปก่อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไปดูครับ แผนบริหารธุรกิจพิชิตเงินล้าน ว่าจะทำเงินล้านได้ยังไง นะครับ จะทำเงินล้านได้ยังไงกับไทยวันชีวิตนะครับ ครับไปดูได้นะครับ อยู่ในคลิป YouTube ของอานนท์สมหวังนะครับ ครับผมครับสำหรับคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ